สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ค่ะ ราคาทองคำแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบระหว่าง 2,310 ถึง 2,330 เหรียญ โดยยังไม่มีประเด็นข่าวใหม่ๆเข้ามา ขณะที่ประเด็นข่าวเกี่ยวกับการยกเลิกข้อตกลงของเปโตรดอลลาร์ระหว่างสหรัฐและซาอุดิอาระเบีย ดูเหมือนว่าตลาดจะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่นัก เนื่องจากไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในทันที แต่อาจจะส่งผลต่อ de-dollarization โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดตลาดที่ระดับ 105.51 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 105.31 ถึง 105.65 จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ 105.33 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 105.40 จุด อย่างไรก็ดีภาพรวมดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ในทิศทางที่แข็งค่า โดยมีค่าเฉลี่ยรายวันราย 50 วันอยู่ที่ 105.20 จุด และเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว 200 วันอยู่ที่ระดับ 104.50 จุด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ ดัชนีภาคการผลิตของรัฐนิวยอร์กออกมาเพิ่มขึ้น ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ 825.31 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์และเคลื่อนตัวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางที่ระดับ 2,335 เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 2,300 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,335 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,300 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,290 เหรียญ ส่วนแนวต้านต้านที่ 1 2,335 เหรียญ ต้านที่ 2 2,345 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ